บ่แม่น ของน้องอีกตัวหนึ่งแหม
เอาอีกไหมเอาอีกไหม
พี่มอนตัวไหนอะ
มอนอันบางๆ แม่
ยันที่ใส่แล้ว โอ้ยเมื่อยแต่ว่ามัน
เอาแดด
ไม่แดด
จักบาท
นะเพิ่น
2,000 เอาเขาก็บอกเองเขาถามจากบาทก็บ่ตอบเขา
เรานับบ่อยแล้ว
ไม่ยังนะลูก
เล่าเนี่ย
อำนาจรวยยศนี่หว่า แม่
คือตัวรัก
อำนาจรวยยศ
ไอ้จังสอง
อ๋อคือ ไปเฝ้านางเรื่องซอง
กินได้ปะ กินก่อนเดี๋ยว
มา กินได้แม่บอกกินได้โยมาแกะ แกะไป มาพี่แกะให้ โอ๊ย ไปเอาไอ้น้ำมากินใส่น้ำเอาน้ำมาน้ำเย็นมาใส่ มาจังแซ่บมาพี่
ตัวหนึ่ง มึงสิไปยำ
มันสิมือสิบาท กุญแจกับกุญไกกับแม่เด้กันไกกับแม่นะ ไกกับแม่นไหม
พี่กุ้ง ไปยำไปเนี่ย
ฮะ
เข้าไปยำเนี่ย
พาไปยำเนี่ยเอาจากตีน
คืออะไร
พาไปยำเนี่ยเพื่อนว่า เทใส่เลย
โคเลโคเลคนใส่หลัก
น่ะ
ให้
กันไก่ไหม เรียกข่อยยังบ่มีข่อยแกะได้เดี๋ยวนี้
แม่หา ในมาลัยหนูห้า มาลัยห้า
เออ นั่นแหละปลาหลับ กี่วันกี่วันละแม่กี่วันละแม่
นี่เอา
แต่ก่อนไปเก็บ
ผ่านไปหนึ่งผลงานเพลงแล้วอีกหนึ่งผลงานเพลงเท่านั้นก็เป็นการแสดงได้ขึ้นแล้วนะครับ
มันไม่ได้กินใส่น้ำบ่ลูก
เพราะว่าก็คือภายใน
เพื่อนลูก
จะยำ
เอาน้ำให้ลูกสาวเนี่ยเองจี้ นี่ไหม
ไป
สิไปย่ำให้หยังจับคุกๆลงกันแล้วเลยไหม
เปิดเสียงไหม
แมวกินหมอนไม่กินแมง
เปิดเสียงเอา เปิดเสียงแม่งมีซ่อนไหม
หลายไปแล้ว
ไว้
ลองเปิดดูด้วย
แค่ชั่วโมงเดียว2 ชั่วโมงกัน
อยู่ที่ไหน
เปิดตรงหน้าเดี๋ยวเปิดอยู่นี่ละนี่
ไปยัง
เปิดเสียงแมงซ่อน
แม่ง เอาไฟหล่อแม่งเข้าไปเปิดเสียงแมงซ้อนลงขนาดนั้นมันเก็บสำไหนเดี๋ยวนี้
มันบ่มาหรอกเว้ยมัน ไปเต้นหมอลำอยู่ แต่มือไหนบ่มีหมอลำมันอยู่
อาบน้ำอาบน้ำ
อาบน้ำอ๋ออยู่สีเกตไม่อาบ
มา
ทำมือเสีย
ต้อง11 วันเลยนะแม่11 วันเลยนะ
วันติดกัน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวจะกินหมูเนี่ย
บ่กินแมงซ้อนแมงไส้บ่กิน เบื้องหน้าข่อยแน่
เขาจะในเมียง
เขาออกจากในเมียง สปักยังไม่กิน
แม่กินแม่ก็มาหมดได้ไหม
คาโบนาร่าอย่างนี้หรือว่าแบบว่าสปาเกตตี้
อยาก
มักกะโรนีอย่างเงี้ยโอเคหน่อย
อยาก
บอกคุณหมอไปละเห็นคุณหมอไป
ไม่ยัง
อยากรู้เคยตัว แบบสด ยายบอกเพิ่นทำข้าวหนึ่งเลยตัว
เราอยู่ล็อกบอ
สาธุดี
มีแล้ว
มีแล้วเดี๋ยวผมหมดละเอาไว้สักสองอัน เอาไว้สองอันไว้ในรัง
วันนี้เราตกเบิกก่อนวันนี้
ยำแมงจีซอน
สิ้นเดือนแล้ว อุ้ย พูดถึงตกเบิกยังไม่ส่งบิลให้พี่วัดเลยนี่หว่า ลืมส่งบิลเบิกเงิน
เอากระเป๋ามาไว้
ค่าทางด่วนนะไม่หน่อย ค่าน้ำมัน ค่าน้ำมันเดือนนี้ โอ้โหยปวดหัวเลย มีแต่รุ่นบัก200 200โล200โลขึ้นไหม กินบ่เป็น <laughs>
คนในเมียง
เข้าใจอยู่ว่าแซ่บข้อยกินบ่เป็นแหม เอาขอเป็นสีชมพูกับเขียวนะไม่เอาสีอื่น ชมพูกับเขียวอย่างเดียว แบบอื่นไม่เอา นี่เด้เอาอันนี้ห้อยใส่ผมนางไหม ห้อยทีละเส้นทีละเส้นเออ ทันบอ เธอทันบอ
กินอะไรกันอ่ะ
เห็นอย่างสิขยายนะ
พ่อน่ะ พ่อลางานมาดิ มืออยู่ใส่
นี่อะไรถ่ายคลิปหรือว่าอะไร
คลิปไม่ไลฟ์หนูไม่ไลฟ์หนูไม่ลง หนูจะไม่ไลฟ์เวลาที่จะไลฟ์คือจะไลฟ์เฉพาะอยู่ตัวคนเดียว จะไม่อยู่คนเดียวหรืออยู่บนหน้ารถหนูจะไลฟ์ถ้าอยู่กับน้องเราต้องให้สิทธิ์น้องบางทีคำพูดคำจาบางคำมันอาจจะหลุด มันอาจไม่หลุดจากน้องหรอกหลุดจากเราพวกเราเองอย่างนี้ อาจจะผิดหูคนผิดหูบางคนเนี่ย สู้อย่างนี้ดีกว่าไปนั่งฟังทีนึงว่ามันตรงไหนมันผิดแล้วค่อยว่ากันใหม่ ตรงถ้ามันผิดตัวนั้นเราก็ตัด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 ออกแต่ถ้าไลฟ์สดมันผิดผิดไปแล้วคือไปเลยนะ หนูก็เลยไม่ไลฟ์ มันไม่ได้กลัวว่าทัวร์ลงหรอกหนู คือหนึ่งเราต้อง เรามาถ่ายเขาเราก็ต้องเกรงใจเขาด้วย เพราะเราไม่รู้ว่า ใครมาจะพูดอะไรมั่งยังไงมั่ง เพื่ออยู่ซื่ออยู่ซื่อน้องเว้าขึ้นมา ผิดเด้อสะ แม่เว้าขึ้นมาผิดเด้อสะคนมาข้างๆมาว่าผิดเด้อสะ ก็ทั่วปัญหาอยู่แหม
โอ้ยคนกี่ให้
สตาร์ทรถรออยู่แหม